สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่วัดศรีดารามนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น ถ้ำจำลองนะคะ ถ้ำจำลองค่ะ
ที่บ้าน ใส่ไว้ที่บ้าน
ถ้ำจำลอง อันนี้ภายในถ้ำนะคะ อันนี้เป็น ภายในถ้ำ เผื่อใครที่อยากมานะคะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวขออนุญาตสาธุก่อนนะคะ นี่นะคะอันนี้ภายในถ้ำนะคะเป็นถ้ำจำลองนะ เป็นถ้ำจำลอง เดี๋ยวจะพาไปดูตรง หอปู่ย่านะคะนู่นนะคะ ตรงนู้นนะเดี๋ยวจะพาไปดู พาชมนะคะเผื่อใครที่
ใครอยากได้เสื้อดอน
อยากจะมาชม
มีขายที่ร้าน
นะคะแต่ว่า
3 นาทีนะเลิกล่า
ก็เผลอโทษทีค่ะก็ เผื่อใครยังไม่มีโอกาสมาเที่ยวนะคะก็
เอ๊ะ เขามาเอาที่ 120 บาท
ดูถือโอกาสสักการะบูชาไปด้วยกันเลยนะคะ
แขนยาว 150สั้น 120เบม
นี่นะอันนี้บรรยากาศที่จะลงไป หอปู่ย่า ลืมถ่ายจาก ตรงที่จอดรถมาเนาะ นี่นะ สวยงาม
เดี๋ยว15เวลา15 นาที
ข่อยยานมันลุกบ่ได้เพราะว่ามันสิกินเหล้าเขาเลย
นี่นะ
ปลาไหลนะคะคนสวย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ปลา บรรยากาศวันนี้เย็นสบาย สวัสดีครับ
ก็ ถ้าเอาน้ำใส่หน้าจะ
แล้ว
น้ำที่มันตก
ปลา ก้าวมาดูฝั่งนี้ลูก มีปลา เยอะๆ มาลูกมาทางนี้ นี่ทางนี้ก็มีลูก ทุกคนถึง หอปู่ย่าแล้วนะคะ อันนี้นะคะบรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าน้ำเหมือนกัน ท่าน้ำที่ ลงไปให้อาหารปลาตรงนี้ได้นะ นี่นะ นี่หอปู่ย่านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ นี่คือหอย่าตะเคียนนะคะ อันนี้หอย่าตะเคียน อันนี้หอปู่ศรีสุทโธนาคราชนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะจะเป็น เป็นย่าสีดานะคะธิดานาคีสีดาจันทร์นะคะ แล้วก็ศาลปู่ ฤาษีนะคะฤาษีนะคะ ตัวนี้นะ
ดำแสนสิริจันทรา
อ๋อเหรอคะ
กลางสีดำปู่ดำแสนสิริจันทรา
อ๋อปู่ดำ
ค่ะสีดำ
วันนั้นฝันวันก่อนนี่แหละหนูฝันแต่ว่าหนูฝันเห็นอยู่คำชะโนด
อ๋อ
หนูเห็น แล้วตื่นเช้ามาไหมหนู ตื่นเช้ามาหนูก็เล่าให้แฟนฟังดิ ก็เล่าให้แฟนฟังเสร็จแล้วนะตอนบ่ายๆนี่แหละเขาก็อัปเดต เขาเอาปู่ดำไปไว้ที่นั่น ใช่ปู่องค์เดียวกันหรือเปล่าไม่รู้
องค์เดียวกันค่ะ
องค์เดียวกันไหม
ดำแสนสิริจันทราคือองค์เดียวกัน
ใช่ไหม
ค่ะ
ที่เป็นปู่ที่เป็นรูปคนหน้าคนน่ะ นั่นแหละเดี๋ยวหนูเอารูปให้ดูนั่นแหละหนูก็เลยฝันเอ้าหนูก็เลยว่าเอ้า หนูไม่รู้ได้นี่ว่าเขามาไหมแล้วเขาเพิ่งลงหน่อยไหม แล้วแฟนก็แคปมาให้ดูไหม <laughs> อยู่ในกลุ่ม แต่ว่าหนูไม่ได้อยู่ในกลุ่มไงหนูไม่ได้เห็น
ดำแสนสิริจันทรานาคราช
จ้ะ จ้ะ ขอโชคลาภไหม
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวพาเข้าไปสักการะนะคะ พาเข้าไปสักการะ กล้าเดินไปนี่เลย กล้าถ่ายไหม กล้ามันเป็นวิดีโอนะ
ใช่
โอเคไป
ใช่ไหม
โอ้แต่ว่าแม่จะนี่อุ้ยเราพาขึ้นมาจากไอ้นี่คือแบบ กล้าขึ้นมา นู่นป้าต้องนู่นถ่ายแบบนี้ เออถ่ายแบบนี้ครับ มาพาทุกคนมา จับไอ้เนี่ย ทางนี้ทางนี้ ไหน ทุกคน เอาโศกเอาลาบกันเด้อ นี่เด้อเบิ่งเอาเด้อ ก้าก็จับตรงนี้ด้วยตรงนี้มันจะเป็นกล้องไปด้วย อันนี้อะไร โอเค แล้วก็หันไปนะ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศนะ ปู่ดำตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูปู่ดำอ่ะ ข้าถือให้แม่นะ นี่ ทุกคนเดี๋ยวพาไปสักการะบูชาปู่ดำนะคะ อะไร นี่ปู่ดำตัวนี้ ทุกคนเดี๋ยวพามาสักการะบูชา ย่ากันเด้อย่าสีดาด้วยจ้ะ นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปสักการะบูชา ปู่ดำนะคะปู่ดำนะคะ นี่ปู่ดำนะคะ ก้านี่ไงก้าปู่ดำ
ครับ ก็นั่งรอนะ
อ่ะ ได้ อะไรกล้าทำอะไรเมื่อกี้ ไหนทำใหม่สิ หวยออกอะไรหวยไทยอ่ะ
สองสอง
ช้องช้อง ตกใจนึกว่าคนอยู่ข้างหลัง แล้วก็
นั่นแหละไม่คิดกันนะเปียกมังกรจะส่งซิก แล้วแต่ตายของเปียกมังกรจะส่งซิก
ทุกคนเด้อ เด้อจ้ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเด้อ ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปใหม่เจอกันค่ะ